ครับสวัสดีครับผม อ่ะตอนนี้เราก็นักท่องเที่ยวมาแล้วนะครับผมสวัสดีวันทำงานนะครับทำงานทุกวันนะครับผม นักท่องเที่ยวมาแล้วนะครับ เต็มเลยนะครับ วันนี้ นักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับผม โอเคครับมากันแล้วนะครับ รอก่อนลูกรอก่อนนะครับ นี่นะฮะนักท่องเที่ยวมาแล้วผู้พิงเราหิวแล้วนะครับ ช่วงเช้าเลยนะครับ ผมไปกันเลยครับ
La cáscara.
โอเคครับ ก็ขยับด้านนู้นมาตรงนี้นะครับ จะได้กว้างขึ้นนะครับ ผู้พิงเราก็นี่
Qué inteligente tú.
กินกล้วย เอ้ามาถึงก็ปอกเปลือกอีกละ
Mire,
โอ้
sí pega con la trompa.
ปอกเปลือกอีกแล้ว
Pupín.
บนสูงบนสูงบนบนอาปากลูกบน
Pupín no sabe, ah, no sabe.
ปอกเปลือกอีกแล้วนะครับ มาถึงก็ปอกเปลือกเลย
Ya, ya, pero.
<laughs> บนสูงบนสูงบนอาปากสูง
Ah,
โอเคนะ ครับ
bon, bon, Pupín.
โอ้โห
Eh, sí. Ya. Para que él sabe pelar.
ฟักฟักหม่นไม่กิน
¿Ah?
เขากินแต่กล้วยนะ
No, pupín, pupín, solamente plátano. Es pequeña todavía, es pequeño todavía.
ถ้า เขาไม่ค่อยกินฟักหม่นนะ
Pequeño todavía.
กินแต่กล้วยดู ก็ลองให้อย่างอื่นก็ได้ครับลองให้ฟักหม่นอะไรก็ได้บางทีเขาก็กินอยู่
Este es para los adultos.
เฮ้
Venga. Ya, montón, ya.
<laughs>
Ah, sí. Sí. Eu, eu no, eu, él sabe pelar todo.
กอดดิ kissing kissing
Se puede dar entero.
no no elephant kiss you จุ๊บดิจุ๊บ
Mire, mire, mire cómo. Entonces ya.
อ่า
Ay. ¿Ya se foto ya o no?
โอเค โอเค come on you stand here
Ah, sí. Tiene. Sí.
Okay come on stand here
Más cerca, más cerca.
Okay okay closer เข้าไป come on come on กอดดิกอดดิกอดพิงกอด กอดอ่ะบนกอด yeah hug you hug you กอดดิกอด
เอาเอา ดูจอน้อยจอน้อยลูกจอน้อยลูก
กอดดิกอด kissing kissing
อ่า
<laughs> กอดกลางซะละ
อีกทีได้ไหม
กอดดิกอดอ่ะกอด
Yo con la mía también.
จุ๊บก่อนจุ๊บกอดดิกอดดิโอเค
อ่าอีกทีอีกทีอีกทีปู
one more one more
พิงอีกทีได้ไหม
one more one more ผู้พิงกอดดิทีลูก
ปูพิงอีกทีได้ไหมปูพิง
กอดดิกอด
ปูพิงอีกทีหนึ่งลูกอ่า อ่า
อ
อ่า
ื ม โอเคนักเที่ยวเยอะนะครับวันนี้ นี่ <laughs> โอเค you stand here hello อยู่นี่เลย stand stand here
Plátano nada más,
เอาหน่อยเอาเป็น hug you
es pequeño todavía.
อ่ะกอดดิพิงกอดกอดกอดพี่กันกอดดิดิ
Mío, mío, mío.
กอดดิกอดอ่ะ
Ah, también con esta cámara, ¿no?
กอดดิกอดกอดดิโอ้ยสกายอ่ะจุ๊บบนจุ๊บ
Ya. <laughs>
kissing
Cuidado la capa.
ว้าว
Vale, Pupín.
อาปากอาปากอาปา
Uy, Pupín es preciosa.
กรอ โอเค ให้ปากเลยให้ที่ปากเลย
A la boca, a la boca.
บนสูงบนสูง
A la boca.
Qué grande. Ah, muy bien.
กอดดิกอด kissing kissing จุ๊บ
Mire la cara.
ว้าวบนบ๊ายบายกันบ๊ายบาย
Qué mono.
บน บนยกขายกขาด้วยยกขาเต้นหน่อยเต้นหน่อยยกขาปุ๊บเอาเต้นหน่อยเต้นหน่อยเต้นบนสูงอ่าบนกวงบนกวงสูงสูงกวงกวงบนสูงเอายกยกขาดิ Yeah, come on. Okay, come on, stand here. เฮ้ยพี่เฮ้ยป่วยเยอะนะครับเยอะบนสูงยกขายกขาดิเต้นหน่อยเต้นหน่อยยกเอาเอาเพ่เพ่เต้นเพ่เต้นเพ่มาถอยเพ่มายกขาเพ่เต้น <laughs> เต้นไปด้วยครับ ออกกำลังกายนะครับผมกินเยอะนะครับผม โอเค โอเค come on stand here อ่าอยู่ด้านหลังนะกอดดิกอดพี่กอดอ่ะจุ๊บก่อนจุ๊บกันหลกจุ๊บอ่า <laughs> โอเคนะครับต้องเที่ยวเยอะมากนะครับดูครับ เด็กอ้วนของเราครับไม่ให้อ้วนได้ไงครับดูครับ โอเค one more. Hello madam, photo, stand here. กอดดิพิงกอดกอดสูงกอดอยู่ด้านหลังจุ๊บก่อนจุ๊บ kissing อ่าในเสียงยินเสียงจุ๊บไหมครับ อันนี้คือจุ๊บนะครับอ่าบนสูงเต้นหน่อยเต้นหน่อยสูงยกหัวยกขาดิบนเอาเอาเอาเต้นหน่อยเฮ้ย dancing dancing เอา dancing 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 อ่าบนสูง <laughs> dancing dancing enjoy enjoy happy happy อ่ะภาษาเราก็ได้แค่นี้แหละครับ <laughs> อ่ะโอเค come on อ่ะกอดดิกอดกอดโอเค นี่ kissing kissing อ่า no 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 hand no hand อ๋อไม่เอา <laughs> ไม่เอาก็มีนะ โอเคก็ดิกอดอ่า kissing kissing จบว้าว ขอกินหน่อย ขอกินหน่อย
Mira, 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 mira cómo
โอเค โอเค ให้ที่ปากเลยบนสูงอ่าปากเขากลัว
Yo sí que quería ir.
บนสูงบนสูงบน เขาให้ที่ปากไม่ได้นะครับกลัวเนาะบนสูงบนสูง
Si ya no tengo, ya no tengo más.
บน
Que ya no tengo más.
come on come on yeah yeah เข้าไปบนบนสูงบนสูงบนบนกอดดิกอดกอดอ่ะเออ hug you kissing kissing จุ๊บ <laughs> โอเคนะครับ เด็กน้อยหิว โอเคนะครับ ก็นี่นักท่องเที่ยวมานะบ๊ายบายพี่พิงบ๊ายบายกันบ๊ายบายกันบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายครับ thank you ครับก่อนครับก่อนเสียงก่อนครับ thank you
Come on.
thank you ครับก่อนครับ thank you ครับก่อน
No importa.
<laughs> โอเคครับขอบคุณครับ
A ver.